สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV กันอีกเช่นเคยนะครับ นี่ท่านอยู่กับเกมมือถือนะครับ แนะนำใหม่เลย นี่ชื่อเกมตามนี้เลยนะ เอาละครับ เปิดเกมเข้ามา ก็จะให้ล็อกอินนะครับ คือ เกมตัวนี้นะ เกมตัวนี้ เขาเรียกว่าเป็นเกม Battle Royale นะครับ มีภาษาไทยด้วยนะ ผมจะล็อกอินแบบเป็นผู้เยี่ยมชมแล้วกันนะครับ ยังไม่ล็อกยังไม่ผูกบัญชีแล้วกันนะครับ เอาละครับ เลือกเซิร์ฟเวอร์นะ เซิร์ฟเวอร์ก็จะมีเอเชีย มีอเมริกาพวกนี้นะ เอาเป็น เอเชียตามนี้นะครับ กดยืนยันไป เอาละครับ เข้าสู่เกมนะ ต้อนรับเข้าสู่ภารกิจการฝึกซ้อมนะครับ ตอนนี้ก็มีมือใหม่นะฮะ เป็นผู้เล่นระดับโปรหรือว่าดูรายละเอียดนะครับ มือใหม่ ดูรายละเอียดกดนะครับ โปร เอาแบบไหนดี เอามือใหม่แล้วกันเนาะ ตัวนี้เป็นHUD 12เขาเรียกว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาในการตั้งค่าดำเนินการ เอาวิธีการดำเนินการที่ชอบเดี๋ยวนะ มันจะเป็น อ๋อ เลือกปืน เลือกปืนด้านล่างหรือว่าเอาไว้ข้างบนขวาดีนะ เอาด้านล่างดีกว่าเนาะ โอเค ยืนยันไป กดเดินนะครับ โอ้โหภาพสวยนะ แล้วก็ยิง โอ้ย มันเล็งออโต้ด้วยนะ ต่อมาสังหารในเกมจะมีเหรียญ อ๋อ โอเค เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา อุ้ยภาพสวยเว้ยเฮ้ย ภาพสวยเลยนะ โปรดย้ายไปใกล้ๆแท่นปรับแต่งปืน ไหนอะ อ๋อ อยู่นี่ โอเค กดบวกเข้าไป นี่คืออุปกรณ์ที่แตกต่างกันสามารถใช้ได้ในการต่อสู้ได้ผ่านทาง ช็อป เดี๋ยวนะ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมด สามารถปรับแต่งได้ คุณสามารถ ตั้งค่ากำหนด สมบัติของส่วนเสริม อ๋อ ตรงนี้คือการแต่งปืนใส่สโคปอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้เลือกอุปกรณ์การต่อสู้ แต่เพื่อซื้อ อ๋อ เลือกของติดตัวเข้าไปต้องซื้อเข้าไปเหรอ โอเค เราจะออกจาก การ สอนยังไงวะ ตัวนี้คือ อุปกรณ์ต่อสู้ที่ถูกกำหนด ค่านอกสนาม ติดตั้ง อ้าว เมื่อกี้ทำไมมัน ต้องกดเลย ยิงเองเล็งและยิง มุมมอง หมุนมุมมองอย่างเร็วรวดเร็วและยิง อันนี้ เดี๋ยวนะ แต่เพียงครั้งเดียวแล้วก็ยิงเลย อันนี้ดีกว่านะครับ พอเพื่อนตาย เจ็ด สำเร็จสำเร็จ อะไรยังไม่รู้เรื่องเลยสำเร็จซะแล้ว ไม่เป็นไร ลุยเลยแล้วกันนะ เลือกอาวุธ โอเคปรับแต่งอาวุธ แนะนำ ใช้ โอเค เขาให้อะไรมาบ้างก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวจะเสียเวลานะ โอเคกลับออกมาก่อน หลังจากนั้นลองเล่นดู การจับคู่นะครับโอเค เรามาเล่นดูครับ ดูบรรยากาศในเกมจริงกันนะครับ โอ้ตัวละคร เยอะเลย ตัวนี้ตัวฟรี โอเคตัวแดงก่อนแล้วกันนะ ไป มีโหมดอะไรบ้าง อ๋อด้วยการต่อสู้โอเคยืนยัน ของอุปกรณ์เครื่องชีพโอเคไป ตัวนี้ กดเพื่อ สลับตัวเหรอไม่เอา เอาตัวนี้แหละนะครับ ซ้ายขวาไม่เหมือนกันแฮะ เอาละมา battle กัน โอ้โห ภาพสวยนะครับ ลงจากเครื่องบินคล้ายๆกันกับเกม Battle Royale ทั่วไปแหละ ต้องกระโดดร่มนะครับ กดเพื่อ mark ไม่เอาไม่ mark ลงไปเลยนะ ไปเลย เรามีทีมไหมเนี่ย หรือว่าโซโล่กันแน่ โอ้โห นึกว่าจะไม่กางร่ม กะว่าจะไม่กางร่มนะ <laughs> โอ้ ลั่น เก็บของก่อน เก็บ auto อ่ะ อันนี้เพิ่มเลือด โอเค เฮ้ย ผู้ชายก็เอาเลยเหรอ นู่นไง โอ้ แตกแตก อันนี้อะไร ซื้ออะไรวะ ไม่รู้แหละ เก็บกระสุน โอเค ไป เก็บ auto ก็ดีเหมือนกัน นี่ได้ไม่ต้องเลือกนะ แล้วได้ยินเสียงปืนว่ะ เฮ้ย มีคนยิงเราเหรอ นั่นไงวิ่งกันกำลังวิ่งมา ไปทางนี้ก็มี ท้าคน โอ้ยกระสุนหมด โอ้โห ลืม reload บอทเปล่าวะ วิ่งดุ่มๆมาเลย เก็บสิพ่อ รออะไร reload ยังไงวะ อ๋ออยู่นี่ reload ข้างบนมีตัววะ โอ้ย รอดเฉย ยาอยู่ไหน อ๋อนี่ฮิวเหรอ งงอยู่งงอยู่ โทษทีโทษทีกำลังงง โอเคเหรอ เก็บกระสุนอย่างเดียว กระสุนอย่างเดียว ลั่น ตั้ง อุ้ย เก็บเก็บเก็บ ไม่รู้จะดีกว่าเดิมป่ะนะ แมปป่ะเอาอยู่ในวงอยู่ มันคนหรือบอทวะเมื่อกี้เนี่ย ทำไมหน้าแดงวะ เอาหน้าแดงมันต้องใช้ยาป่ะ พันก่อนพันก่อนเออจริงว่ะ โอเคเรียบร้อย พันแล้ว หน้าแดงแล้วแดงไม่ออก กดเพลง อ๋อยังอยู่ในวง โอเค ประมาณนี้ครับ มันอยู่ภาพมัน เขาเรียกว่าภาพเขาทำให้มันแบบ ลื่นไหลขึ้นนะ smooth ไม่แบบกินสเปคเท่าไหร่ หมอบเลยไม่ได้เลยได้นั่งอย่างเดียว ตอนนี้เหลือกี่คนนะเราฆ่าไป3 28เหมือนจะเป็นเดี่ยวนะ ไม่ใช่สควอตนะครับ โอเคเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปหรือเปล่าคลิปไม่รู้ว่า จะยาวเกินไปหรือเปล่าแต่คนดูน่าจะไม่ซีเรียสใช่ไหมเกมแนวนี้ ข้างหลังเหรอ ไม่รู้แหละ บอทหรือคน ผมไม่รู้แหละ ยิงไว้ก่อน ถ้าเป็นคนผมแตกแล้วแหละ <laughs> หรือว่าเป็นบอทก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่ามันเป็นเกมแรก ซึ่ง เราเห็นได้ยินเสียงเท้าแล้ววะ ทางนู้น วงหนีเราเว้ย ไปก่อน อันนี้อะไร วิ่งจวดเหรอ เฮ้ยนี่มีคนวิ่งไป นู่นเห็นไหม ดักยิงเราแน่ อีกคนนึง วิ่งไปไหนวะ
The safe zone is shifting. Unstoppable! Double kill. Wicked sick!
เข้าไปก่อน เฮ้ย คนยิง
Godlike. Godlike. Double kill. Godlike.
เฮ้ย
The safe zone has been redefined.
Godlike.
Protection barrier up and running.
ฮิวเปล่านี้
Using a bandage.
พันก่อน พันก่อน รีโหลด ไป
Taking hits. Enemy squad wiped out.
Godlike. The safe zone is shifting.
ไป ไม่รู้เหลือ7คน ไม่รู้ว่า บอทหรือ คน แต่มันยิงเราไม่หนักอะถ้าเป็นคนมันก็ผมคงร่วงแล้วล่ะผมร่วงอ้าวหัวล้านไปเลย <laughs> ผมร่วงหัวล้านไปเลย ที่เราดักคนตรงนี้ดีกว่า น่าจะมีคนวิ่งมาบ้างแหละ มีคนทางนี้ว่ะ2
The safe zone has been redefined.
หัวกันยับหัวกันยับ
Taking hits.
อื้อหือ
Godlike. The safe zone is shifting.
กระสุนหมด ต้องไปเอาละ
Taking fire. Weapon here.
Godlike.
The safe zone has been redefined.
เหลือสองคน มีเสียงเท้า
The safe zone is shifting.
นู่น
Eliminate.
Godlike.
ประมาณนี้ครับ ไม่รู้บอทหรือคนนะ ผมว่าบอทแหละ เพราะว่ามันเป็นเกมแรกนะครับ โอเค ภาพก็จะประมาณนี้สวยเลย ภาพสวยเลยนะ เล่นก็เพลินนะครับ ถ้าเกิดเจอคนจริงนี่น่าจะแตกมานานแล้วแหละนะครับ โอเค ใครที่อยากจะโหลดมาเล่นก็ลองโหลดมาเล่นดู เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปกันเช่นเคยนะครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกท่านครับผม